สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับการให้เหตุผลเกี่ยวกับการสร้างพื้นฐานทางเรขาคณิตนะครับสำหรับหัวข้อนี้นะครับจะเป็นการให้เหตุผลของการสร้างเส้นตั้งฉากจากจุดภายนอกมายังเส้นตรงที่กำหนดให้นะครับสำหรับวิธีการสร้างเส้นตั้งฉากจากจุดภายนอกมายังเส้นตรงที่กำหนดให้นะครับ ผมได้ทำคลิปเอาไว้แล้วนะครับสำหรับวิธีการสร้าง สามารถเข้าไปดูได้ในช่องนะครับ หรือว่าเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์คลิปการสร้างไว้ให้ตรงคำอธิบายของคลิปนี้นะครับเราก็จะมาดูการให้เหตุผลสำหรับโจทย์อันนี้กันเลยนะครับเขาบอกว่ากำหนดให้จุด P นะครับเป็นจุดจุดหนึ่งที่อยู่ภายนอกเส้นตรง AB นะครับดังรูปนี้ สร้างเส้นตรง PQ นะครับตั้งฉากกับเส้นตรง AB นะครับให้จุดตัดคือจุด C ได้ดังรูปนี้นั่นเองเราก็จะมาดูการให้เหตุผลกันนะครับ อันดับแรกเลยนะครับเราก็จะลากส่วนของเส้นตรง MP ก่อนนะครับเอา MP นะครับประมาณนี้นะครับ แล้วก็ส่วนของเส้นตรง NP นะครับ แล้วก็ส่วนของเส้นตรง NQ ครับโอเค และส่วนของเส้นตรง MQ นะครับ ประมาณนี้ครับโอเค แล้วเราก็จะเห็นว่าเรามีรูปสามเหลี่ยม MPQ แล้วก็รูปสามเหลี่ยม NPQ นะครับแล้วก็รูปสามเหลี่ยม 1 2 3 4มีได้หลายรูปเลยนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาดูกัน เราจะเริ่มจากพิจารณานะครับ พิจารณา รูปสามเหลี่ยม MPQ นะครับ และรูปสามเหลี่ยม NPQ นั่นเองจะได้ว่านะครับ MP เท่ากับ NP นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเมื่อตอนเราสร้างนะครับ โดยเราจะใช้ เราจะใช้วงเวียนนะครับ ที่ปลายแหลมของวงเวียนเนี่ยอยู่ที่จุดนี้นะครับ และกางรัศมีพอสมควรนะครับ ในที่นี้ในรูปนี้เราจะกางรัศมีของวงเวียนเท่านี้นะครับ ได้ส่วนโค้งนี้มา และตัดเส้นตรง AB นะครับ ที่จุด M และจุด N แสดงว่า MP กับ NP นะครับ เท่ากันนะครับ เพราะว่าจากการใช้รัศมีของวงเวียนนะครับ ที่ยาวเท่ากันในการสร้างนะครับ การใช้รัศมียาวเท่ากันในการสร้างนะครับ โอเค ต่อไปก็ MQ เท่ากับ NQ นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันเลยนะครับ ขออนุญาตก๊อปครับ โอเค ได้แบบนี้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตอนเราสร้างจุดตัดจุด Q นี้นะครับ เราก็ให้ปลายแหลมของวงเวียนนะครับ อยู่ที่จุด M นะครับ รัศมีก็รัศมีของวงเวียนอันเดิมเลยนะครับ แล้วก็มาวาดได้ส่วนโค้งตรงนี้ แล้วก็เปลี่ยนจากปลายแหลมจากจุด M เป็นจุด N นะครับ แล้วก็วาดส่วนโค้งของวงกลมนะครับ ได้จุดนี้ปุ๊บ ได้จุดตัดคือจุด Q นั่นเองนะครับ แสดงว่า MQ เท่ากับ NQ นะครับ เพราะว่าจากการใช้รัศมีของวงเวียนที่ยาวเท่ากันในการสร้างนะครับ แล้วก็อะไรอีก PQ เท่ากับ PQ นะครับ เพราะว่า P ส่วนของเส้นตรง PQ นะครับ ขออภัย เป็นด้านร่วมกันนั่นเอง โอเค เราก็สามารถสรุปได้ว่า ดังนั้นนะครับ สามเหลี่ยม MPQ เท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม NPQ นะครับ มีความสัมพันธ์แบบด้าน ด้าน ด้านนั่นเอง โอเคครับ ต่อไปเราก็จะมา เมื่อเราได้รูปสามเหลี่ยม MPQ เท่ากันทุกประการกับรูปสามเหลี่ยม NPQ แล้วนะครับ ผมก็จะให้มุมนี้เป็นมุมที่ 1 นะครับ มุมนี้เป็นมุมที่ 2 โอเค แล้วก็มุมนี้เป็นมุมที่ 3 และมุมนี้เป็นมุมที่ 4 นะครับ ต่อไปนะครับ เมื่อเราได้รูปสามเหลี่ยม MPQ เท่ากันทุกประการกับรูปสามเหลี่ยม NPQ แล้วนะครับ เราก็จะได้ว่า มุมที่ 1 เท่ากับมุมที่ 2 นะครับ ขนาดของมุมนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามุมคู่ที่สมในกันของรูปสามเหลี่ยม ที่เท่ากันทุกประการนะครับ จะมีขนาดเท่ากันนั่นเองโอเค แล้วต่อไปนะครับ ผมก็จะพิจารณารูปสามเหลี่ยมรูปใหม่นะครับ โดยผมจะพิจารณารูปสามเหลี่ยม M P แล้วก็ C รูปสามเหลี่ยมนี้กับรูปสามเหลี่ยม N P C นะครับโอเค พิจารณาสามเหลี่ยม MPC และสามเหลี่ยม NPC นะครับจะได้ผมขออนุญาตไปก๊อปด้านบนนะครับได้เป็น MP ยาวเท่ากับ NP นะครับก็คือส่วนของเส้นตรง MP นะครับกับส่วนของเส้นตรง NP นะครับมีความยาวเท่ากันนั่นเองก็เหมือนเดิมเลยนะครับเพราะจากการใช้รัศมีของวงเวียนนะครับที่ยาวเท่ากันในการสร้างนะครับแล้วอะไรอีกมุมไหนมุม 1 เท่ากับมุม 2 นะครับ ก็คือ จากที่เราพิสูจน์ไว้ข้างต้นนั่นเองนะครับก็คือตอนนี้เราได้แล้วเมื่อเราพิสูจน์เมื่อกี้นะครับ เราได้มุม 1 เท่ากับมุม 2 แล้วแล้วอะไรอีก PC เท่ากับ PC นะครับ เพราะว่าส่วนของเส้นตรง PC นะครับเป็นด้านร่วมกันนั่นเอง แล้วก็สามารถสรุปได้ว่าดังนั้นนะครับ สามเหลี่ยม MPC เท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม NPC นะครับ โดยมีความสัมพันธ์แบบด้านมุมด้านนั่นเองโอเค เมื่อเราได้ว่าสามเหลี่ยม MPC เท่ากันทุกประการกับรูปสามเหลี่ยม NPC แล้วนะครับ เราก็จะได้อะไรดูมุมนี้กับมุมนี้มุม 3 กับมุม 4 เป็นมุมคู่ที่สมในกันนะครับเราก็จะได้ มุมที่ 3 เท่ากับขนาดของมุมที่ 3 เท่ากับขนาดของมุมที่ 4 นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าขออนุญาตไปก๊อปนะครับ มุมคู่ที่สมในกันของรูปสามเหลี่ยมที่เท่ากันทุกประการนะครับ จะมีขนาดเท่ากันนั่นเองครับ เดี๋ยวอะไรอีก เราลองสังเกตมุม 3 กับมุม 4 ดูนะครับ เนื่องจากมุม 3 บวกมุม 4 เนี่ยได้เท่าไหร่ครับมุม 3 เท่านี้แล้วบวกกับมุม 4 พอรวมกันก็จะได้เป็นมุมตรงกันนะครับพอมุมตรงก็คือ 180 องศานะครับก็คือขนาดของมุมตรงนะครับ แล้วขนาดของมุมที่ 3 เท่ากับขนาดของมุมที่ 4 นะครับ ดังนั้น มุม 3 เท่ากับมุม 4 เท่ากับ 90 องศานั่นเองนะครับ เพราะว่ามันต้องเท่ากันทั้งสองมุมนะครับ โดยสมบัติของการเท่ากันนะครับและเมื่อมุม 3 เท่ากับมุม 4 แล้ว เราก็สามารถสรุปได้ว่า มุมอะไรครับ มุม ACP เท่ากับมุม NPC นั่นเอง เอ้ย ขออภัยครับ มุม ACP มีขนาดเท่ากับขนาดของมุม BCP นั่นเองเพราะฉะนั้น มุม ACP มีขนาดเท่ากับมุม BCP นะครับ แล้วเท่ากับ 90 องศานั่นเองนะครับ สมบัติของการเท่ากันนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการให้เหตุผลของการสร้างเส้นตั้งฉากจากจุดภายนอกมายังเส้นตรงที่กำหนดให้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ